โอ้ยเหี้ยมันมาแล้ว
เอาตันกูเดินเยอะไอ้ชินโดน
เฮ้ยมึงตันใครตันกูวะ
เหี้ยเดี๋ยวไปแล้วเหี้ย
ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่นวิ่งไล่จับใน Valorant กัน หรือผมขอตั้งชื่อว่า Valorant Manhunt กฎของเกมง่ายๆครับ จะมีผู้เล่นคนหนึ่งเป็นนักล่า ส่วนที่เหลือเป็นนักวิ่ง และนักล่าจะต้องฆ่านักวิ่งให้หมด เกมนี้ไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมกับเพื่อนเอาไว้เล่นฆ่าเวลาเฉยๆนะครับ ส่วนวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ ให้ไปที่ Custom Game นะครับ เปิดโหมดชีต เสร็จแล้วก็เลือกตัวอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นตัวที่มีสกิลเคลื่อนที่อย่างเช่น Jett Chamber Neon Neon ดีสุดนะ ในความคิดของผม พอเข้าเกมมาได้แล้วนะครับ ให้ไปตรงชีตนะครับ Pause Match Timer นะครับ กด on ไว้ แล้วก็ End Game Phase กดครั้งหนึ่งนะครับ เวลาข้างบนก็จะหยุดที่ หนึ่ง นาที สี่สิบ วินะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องปลดล็อกสกิลนะครับ โดยการกด on ตรงนี้แล้วก็ off นะครับ ที่ Infinite Abilities และทีนี้เราก็จะสามารถใช้สกิลได้ทุกสกิลหนึ่งรอบแล้วเสร็จแล้วก่อนจะเริ่มเกมก็ให้ผู้ล่าแทงผู้เล่นหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่เวลาแทงผู้เล่นจะได้แทงทีเดียวตายนะครับเราลองไปเล่นจริงกัน ถ้าพ้นสายตาคุณนับห้านะห้า สี่
อืม
สาม สองหนึ่ง มาแล้ว
เฮ้ยเท้าใครเฮ้ย
เว้ย
เดี๋ยว
เออ อืมนั่นเด็ดตัดตัด
โอ้โห โอเคไปแล้วไอ้
เอ๊ะนั่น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 
โอ้โห
กูแตก
ทำไงวะกูลืม
no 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 no
ตายแรกตายแรก
บูม
อ่า
เอ้ย
โอ้ย
ทำไงวะกูลืมละ
มาแล้ว
แทบ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ กดกดอะไรวะกดชิปปะ
โอ้โห ไอ้นี่แม่งเซตกับดักไว้เต็มเลย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เขียนเลย
ได้แล้วนี่มามามา
บูม รอพลังงานกูเติมเต็มก่อนเถอะนะ
โอ้ ดู
You want to play? Let's play.
เฮ้ย
บูม
เฮ้ยตก เฮ้ยเฮ้ยมันโดดได้
โอ้ยขากู
โดดได้ไปเลย
ขากูไปกัน
โอ้
เรียบร้อยไปดึง
โอ้
เรียบร้อย ไอ้เสียงเท้ามึงเดียวกูได้ยินเลยไอ้หนี
มาแล้วเหี้ยมาแล้วเหี้ย
มาแล้ว
มาแล้วไอ้สัสมาแล้วเว้ย
ตามใครวะตามใครวะ
ไม่รู้ว่าไปไหนกันแล้ววะ
นี่หันหลังนี่หันหลังนี่หันหลัง มีมาเจอกันอีก
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ก็ทำกู
ไม่รู้
กูว่าต้องถามพวกมึงอยู่ไหนเชลอยู่ไหน
วิ่งเดี๋ยวเดียว รออะไรหน้าต่างแตกเนี่ย เรื่องพังประตูแล้ว
อ่า
ควรจะไล่
โอ้โห ไอ้กูไอ้นี่แล้วเร็วกูไอ้นี่แล้ว
มึงอย่าบล็อกกูดิไอ้เหี้ยไม่เชื่อไอ้สัส
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าไอ้เด็กเหี้ย นี่นี่บล็อกกูเฉยอ่ะ
ตอนนี้
ต้นนี้ต้นนี้
Come back here.
เอ้ยซันนี่มานี่มากลาง เฮ้ย
<coughs>
นี่ไม่ใช่ซันนี่
เฮ้ย ช่วยด้วย
<laughs>
วิชานินจาสับเปลี่ยนตัว
พลังงานยังไม่หมด
เฮ้ยพลังงานกูหมดไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมาแล้ว
เหี้ย
ไปไหน
มึงรอกูด้วยไอ้เหี้ยแม่อ่านี่ได้ไอ้ควย
ไอ้
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมดิเอ้าไอ้เหี้ยคนตีนไม่ควรตีนกู ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหี้ยแม่
มาแล้วมาแล้ว เออ
ไอ้เหี้ยขวหวยแบบ
แอะ
เออเออว้า
โอเคกำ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 ไอ้เหี้ยหน้าต่างแตกไอ้จะวิ่งไปหน้าต่างแตกวิ่งวิ่งไปหาเขาอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไร ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน้มาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
เฮ ย
เอาตันกูจะเออไอ้
เฮ้ยมึงตันใครตันกูวะ
ไอ้ชินโดนตัน
แม่กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ใครตันกูวะ
ไอ้ชินโดน
มึงมึงตันได้ชินเลย
เอา
มึงตันกู
จินโทษโทษทีกูจะตันซันนี่ไอ้
ไอ้เหี้ย
ว้
โทษ
จะไม่
า
โอ้โห
ไปเลยไอ้เหี้ย ไอ้จินไอ้จินโทษว่ะกูจะแก้เลย
เหี้ย อะไรวะเนี่ยทำไม
เอ้ยเว้นเป็นเลดดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยเกมบั๊ก
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้เหี้ยช่วยด้วยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเกมกูบั๊ก
ไอ้เหี้ยไม่มีแฟลชแล้วไอ้สัตว์แฟลช
ทำไมชินเป็นไง
มัน มันเป็นนี
นี่นี่
มันมันมันเป็นนีออนกำมืออะแต่มันไม่มีอะไรอยู่ในมืออะ
อะไรอะไรนีออนกับมือวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือ
เฮ้ยช่วยด้วยมาทันกูแล้วช่วยด้วย
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปืนล่องหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เล่นเป็นเดบายเทไลท์เลยไอ้สัตว์
เนี่ยมีดล่องหนปืนล่องหน the fuck
ไม่ทำอะไรตรงส่วนที่วะ
ไอ้เหี้ย
อย่าเดินไปยอด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เออ
ย
ย่าอะไรส่งกูเฉยไอ้เด็กเหี้ย
เดินไปเลย เอาวะพี่บุกเลยว่ะ
บุยอะเขาดาว
เอาวะเอาวะเอาวะ
ทำไมมันห้าสี่หนึ่งวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุดวิ่งห้ามหยุดเดินกูลืมกูลืม
เอาเฮียลืมห้ามหยุด แต่แต่มันมาหามึงเอาละ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เห็น
มิเชล มิเชล
อุ้ย อุ้ย เอ้ย
<laughs> เกลียดแล้ว
โอเคสวย
มาแล้ววะ <laughs> ไปหาเชล
ไปหาเลย
ไม่อะ โอ้มาไม่ทันไอ้
เฮ้ย
ไม่ทันนะ
เหี้ย
ว่าไม่ทัน ทำไมเป็นเชลกำมือ
เฮ้ย มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมากูแล้วไอ้นั่นไอ้เหี้ย
ไอ้ซันนี่โคตรเดือด
ไป เออ
เออ
ดุย
อ่ะ ห้าหนึ่งพอ
ไอ้พ่อมึง
เฮ้ยพอมึงอะ
ไอ้สัส
เออสาม สอง หนึ่ง ไปมาแล้วเว้ย มาเรามาล่าคนละ เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเห็นแบบๆใครว่าเหี้ย
ไปแล้วกูไปอยู่แล้ว
โอ้ เฮ้ยไปไหนเอ้ยไปไหนกัน
บูมรีบ บูมรีบไปรีบไป
รอกูก่อนอ๋อ แล้วกูไปยังไง
เฮ้ยห้ามขึ้นที่สูงห้ามขึ้นที่สูงห้ามขึ้นในที่ที่อันนี้ขึ้นไม่ได้
ตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้ไม่ใช่
เอ้ยทำไม
บูมกูตามอยู่ไม่
ไอ้
แบบนี้เพื่อความยุติธรรมน่าจะต้องหยิบ ตัวมาเหมือนกัน
ตัวเดียวกัน
เออแบบนีออนเหมือนกันอะนีออนน่าจะเหมาะสุดกับการวิ่งไล่จับละ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
มาแล้ว
อ่าเจอใครเจอใคร
เอ้ยโอ้ยเหี้ยขังกู เฮ้ยไปไหนพี่ชาย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
งงง
เฮียเสียงอยู่ข้างหลังกู
ยินไปไหน
อ้า
ไอ้ซันนี่
อะไรวะ
โคตรอิมพอร์ต
เฮ้ยเหี้ยพลังกูหมดว่ะห่วย ชินไปไหนแล้ววะ
ชินชินไม่อยู่แล้วชิน ชิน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 
เฮ้ยอะไร ไปไหนเอ้ย
กูตายละ
เอาเอาหมดพลังหมดไอ้เหี้ย
พลังงานหมดสวยสัส
เอามีแดนแล้วมีแดนแล้ว
พลังหมดไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยไปไหน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ยอดนักจุก เฮ้ยยอดนักจุก
โอ้ โหมันไม่โดนนี่อะไรเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสไลด์วะ
เฮ้ยยะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ยะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเออว่ามึงเออว่า
โอ้ยทันไวยังวะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มันขา
กูไปพิมพ์อะไรห้าหนึ่ง
อ่าไอสัตว์ไอสัตว์
โอ้โหมีแต่คนห้าหนึ่ง
ยัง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 ไม่ออกยังไม่ออก
เดี๋ยวกูเล่นเศษแม่งเลยเฮียวอลปิด
ไปไหนกันว่า
เฮ้ยมาแล้ว
ต้องส่งคือคือกฎคือเราต้องส่งเสียงตลอดเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วส่งเสียงในเกมสิไม่ใช่พูดแล้ว
อ๋อ
ต้อง
แล้วไอ้เหี้ย
เสียงเท้าดิ
ไอ้สัส คือคนมองด้วยสายตาอาฆาต
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
ไปคนละทางไปคนละทางไปคนละทางไปคนละ
เฮ้ยกูช่วยอยู่จี๊ดไอ้กูช่วยอยู่
ช่วยกูรอช่วยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว <laughs> กูพลังหมดแล้วกูพลังหมดแล้ว กู
กูก็หมดละ
โอ้โหเฮ้ย
มาแล้วเชลนี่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 
เอาใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อ้า
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
สนิ
เฮ้ย
ท อู้ปุ๊บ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 
เออเออ
อุ้ยยา โอ้
ใครอะ
จูกว่าจูกว่า
เฮ้ยรอกูด้วยพวกมึงอะรอกูด้วยทำไมพวกมึงถือปืนวะไอ้เหี้ยงง
นู่นหรือมีดนะ
กูถือมีดอยู่
มีด
เอ้ย
เฮ้ยเชลเชลกูตัดไปแล้ว
เอ้
เฮ้ยมึงช่วยกูด้วยช่วยกูก่อนไอ้สัส
เชลเชลเชลวิ่งผ่าน มา
ไอ้เหี้ย
เออ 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 go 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 go
ไอ้เหี้ยนี่ชินแน่นอน
ชินยังไงชินยังไง ชิน
หรือว่าพลังงานจะหมดแล้วพลังงานจะหมดแล้ว
เอ้ย อ้า
ชิน
อ้า
ว้า
เกินไอ้เหี้ย
อยู่ เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ
ถึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยยู
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮียอะไร
เอาเฮีย
ไอ้ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
เล่นไม่เลย
โอ้
ไอ้เหี้ยติดกำแพงไอ้เหี้ย ตัวที่มันปั่น
เอ๊ะ
เออ
ๆฮะ
เอ๊ะ
เออ
อะไร
เอออะไรวะ
เมื่อกี้ใครแทงเรา
อะไรวะ
มีคนไอ้คนล่องหน
เฮ้ย The the fuck
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
แล้วมึงฟันหาพ่อมึงเหรอ